สวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านนะคะ คุณผู้ชมกำลังรับชมรายการฟันธงวาไรตี้ค่ะ ทางช่อง Variety Channel นะคะดำเนินรายการโดยแก้ว นพเก้าสิทธิ์โหนฟันธงค่ะ วันนี้นะคะวันที่ สิบหก กันยายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก วันจันทร์ขึ้น สิบสอง ข้ามเดือน สิบ ปีมะเส็งนะคะ แล้วก็ในวันนี้เนี่ยนะคะ ก็แก้วเชื่อว่าหลายท่านก็คงโชคดีโชคร้ายตามดวงนะคะสำหรับเรื่องของการเสี่ยงโชค ใครที่โชคดีก็อย่าลืมเอาสตังค์ที่ได้นะคะนำเงินไปทำบุญด้วยนะ จะได้โชคดีตลอดไปต่อๆไปนะคะ แล้วสำหรับช่วงแรกของรายการค่ะ ก็เป็นเรื่องของฤกษ์งามยามดีประจำสัปดาห์นะคะสำหรับฤกษ์งามยามดีประจำสัปดาห์นี้ค่ะ ก็เริ่มต้นวันแรกก็คือวันนี้เนี่ยแหละค่ะ วันที่ สิบหก กันยายนเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะฤกษ์งามยามดีดีไปตลอดทั้งวันค่ะ จนถึงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบหกนาทีแปลว่าช่วงนี้เนี่ย ยังเป็นช่วงดีๆที่คุณผู้ชมสามารถจะประกอบกิจกรรมอันเป็นมงคลได้อยู่นะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการติดต่อเจรจาต่างๆนะคะ เพราะว่าพระจันทร์จะโคจรเข้าสู่หมวดฤกษ์ที่เรียกว่าภูมิปาโลแห่งฤกษ์ค่ะ ฤกษ์ดีไปจนถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบหกนาทีโดยเฉพาะฤกษ์งามยามดีนะคะ ที่คุณผู้ชมจะใช้ประกอบกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับที่ดิน การขายที่ดิน ขายบ้านขายที่เช่าซื้อที่ดินเข้าอยู่บ้านใหม่นะคะ รวมถึงยกเสาเอกนะ การแต่งงานการมั่น การจดทะเบียนสมรสในวันนี้ถือว่าเป็นมงคล เพราะฉะนั้นตอนนี้หนึ่งทุ่มนะคะ ก็ยังมีเวลาอีกจนถึงประมาณ สามทุ่มสี่สิบ โดยประมาณ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมจะเจรจาติดต่อที่เกี่ยวข้องกับที่ดิน ซื้อขายที่ดิน จะเข้าอยู่บ้านใหม่ย้ายบ้านใหม่สรุปเรื่องที่เกี่ยวกับที่ดินและที่อยู่อาศัยยังพอมีเวลาค่ะ ใช้ฤกษ์งามยามดีในวันนี้ได้ก็จะทำให้มีความสำเร็จและก็มีความมั่นคงนะคะฤกษ์งามยามดีฤกษ์ที่สองค่ะ จะตรงกับวันที่ ยี่สิบ กันยายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก วันศุกร์แรมหนึ่งข้ามเดือนสิบ ปีมะเส็งนะคะสำหรับในวันที่ ยี่สิบ เนี่ยถ้าเกิดว่าพูดถึงเป็นฤกษ์งามยามดีทั่วๆไปเนี่ยนะคะ ก็จะดีไปตลอดทั้งวันค่ะ จนถึงเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบสามนาทีนะคะ เพราะว่าพระจันทร์เนี่ยจะโคจะโคจรเข้าสู่หมวดฤกษ์ที่เรียกว่าราชาแห่งฤกษ์ ฤกษ์งามยามดีที่เป็นราชาแห่งฤกษ์เนี่ยนะคะ ถ้าคุณผู้ชมทำกิจกรรมที่ต้องการให้มีผู้ใหญ่ช่วยเหลือเกื้อกูล เกิดเมตตามหานิยมเป็นที่รักได้รับความเมตตาได้รับการช่วยเหลือนะคะทำในวันที่ ยี่สิบ ถือว่าเป็นมงคลนะ แต่ว่าฤกษ์งามยามดีจะดีไปจนถึงเวลาประมาณสัก สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบสามนาทีจะทำอะไรก็ต้องทำให้เสร็จก่อน ห้าโมงครึ่งตอนเย็นนะคะโดยเฉพาะการที่คุณผู้ชมจะเปิดบริษัทห้างร้านรับตำแหน่งใหม่นะคะรวมถึงการเจรจาติดต่อที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศต่างชาตินะการนำเข้าส่งออกการประสานงานทุกอย่างถือว่าเป็นผลดีที่จะทำให้คุณผู้ชมเนี่ยได้รับความสำเร็จใครที่รับตำแหน่งใหม่ในวันนี้ย้ายบ้านใหม่ในวันนี้เนี่ยนะคะก็คือวันที่ยี่สิบเนี่ยก็ถือว่าเป็นสง่าราศีที่จะทำให้คุณผู้ชมเนี่ยมีความมั่นคงร่ำรวยค่ะและนอกจากนั้นแล้วนะคะถ้าพูดถึงวันที่ยี่สิบเนี่ยเหมือนที่บอกอะค่ะฤกษ์งามยามดีถ้าเกิดทั่วๆไปก็จะดีไปจนถึงสิบ สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบสามนาทีแต่ว่าความสำคัญของวันที่ยี่สิบเนี่ยยังเป็นอีกอย่างหนึ่งด้วยนั่นก็คือในวันที่ยี่สิบถือว่าเป็นวันสุดยอดดวงฤกษ์ประจำเดือนกันยายนนะคะแต่ว่าฤกษ์งามยามดีที่ดีที่สุดแก้วก็นำมาบอกกับคุณผู้ชมด้วยสำหรับวันที่ยี่สิบกันยายนนะคะถ้าจำเพาะเจาะจงว่าฤกษ์งามยามดีที่ดีที่สุดในเดือนกันยายนจะอยู่ที่ช่วงเวลา เจ็ดนาฬิกาสี่สิบเก้านาทีนะคะจนถึง เจ็ดนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีเพราะฉะนั้นแน่นอนถ้าคุณผู้ชมจะเอาความสะดวกเอาฤกษ์งามยามดีทั่วๆไปของวันที่ยี่สิบเนี่ยจะทำอะไรก็ตามถ้าเอาสะดวกก็เอาให้เสร็จก่อน สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบสามนาทีแต่ถ้าเป็นฤกษ์งามยามดีที่ดีที่สุดคุณผู้ชมจะต้องใช้สิบนาทีนี้นะคะก็คือ เจ็ดนาฬิกาสี่สิบเก้านาทีถึง เจ็ดนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีในตอนเช้าเลยใช้ฤกษ์งามยามดีอันนี้เนี่ยนะคะสำหรับฤกษ์งามยามดีนะคะที่แก้วบอกเนี่ยลัคนาสถิตราศีกันนะคะเสวยฤกษ์ภูมิปาเลปาโลแห่งฤกษ์คือฤกษ์แห่งความมั่นคงที่สำคัญเนี่ยในวันที่ยี่สิบกันยายนเนี่ยนะคะพระจันทร์เนี่ยเสวยราชาแห่งฤกษ์อย่างที่บอกนี่แหละค่ะราชาแห่งฤกษ์คือฤกษ์ของการได้รับความเมตตามหานิยมและที่สำคัญนะคะคุณผู้ชมเห็นในดวงฤกษ์นะวันวันที่ยี่สิบกันยายนเนี่ยดาวอาทิตย์ และดาวพุธเนี่ยนะคะได้ตำแหน่งกุมกุมกุมลัคนาราศีของดวงฤกษ์เลยก็คือราศีกันเรียกว่าได้ตำแหน่งเป็นเอกานระอุดมเกณฑ์นะคะดาวการงานก็มากุมกับลัคนาของดวงฤกษ์แปลว่าถ้าคุณผู้ชมทำอะไรก็ตามนะในช่วง เจ็ดนาฬิกาสี่สิบเก้านาทีจนถึง เจ็ดนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีถ้าทำด้วยความตั้งใจทุกอย่างสำเร็จถ้ามีความขยันทุกอย่างสำเร็จค่ะขยันแล้วรวยขยันแล้วโชคดีขยันแล้วก็เป็นที่รักที่สำคัญดวงนี้ยังมีโอกาสได้รับชื่อเสียงด้วยนะคะเพราะว่ามีดาวศุกร์นำหน้าค่ะดาวศุกร์ก็คือดาวประกายพฤกษ์หรือดาวประจำเมืองนะคะทำให้คุณผู้ชมเนี่ยได้รับความสำเร็จได้รับชื่อเสียงนะถ้าเกิดใครทำงานในวงการบันเทิงก็จะมีความโด่งดังนะคะถือว่ามีความมั่นคงแต่ว่าดวงฤกษ์นี้คุณผู้ชมจะต้องลงมือทำกิจกรรมด้วยตัวเองแก้วหมายถึงว่าความสำเร็จของดวงฤกษ์จะเกิดขึ้นได้จากตัวคุณเองนะคุณต้องทำละหนึ่งอย่างขยันละสองอย่างสามคือมุ่งมั่นตั้งใจนะคะแล้วแล้วคุณก็จะได้รับความเมตตาได้รับชื่อเสียงได้รับความรักใคร่จากคนรอบตัวค่ะรวมถึงการเปิดบริษัทห้างร้านในวันนี้นะคะหรือการทำกิจกรรมอะไรก็ตามแต่ที่เป็นมงคลเนี่ยทำในวันที่ยี่สิบทุกอย่างสำเร็จทั้งนั้นแล้วก็มีแนวคิดมาให้คุณผู้ชมอีกอย่างหนึ่งด้วยว่า สำหรับคุณผู้ชมที่เกิดมานะคะชีวิตนี้ไร้ซึ่งความรักนะไม่ค่อยมีคนรักขาดความรักไม่ได้รับความเมตตานะคะหรือว่ารู้สึกว่าชีวิตตัวเองขาดบารมีนะใช้ดวงฤกษ์ในวันนี้นะคะยี่สิบกันยายนเนี่ยช่วงเจ็ดโมงกว่าๆถึงแปดโมงที่แก้วบอกไปเมื่อสักครู่เนี่ยเจ็ดนาฬิกาสี่สิบเก้าถึงเจ็ดนาฬิกาห้าสิบเก้านะใช้ฤกษ์งามยามดีเนี้ยในการเข้าไปเจรจากับผู้ใหญ่นะคะในการที่จะทำกิจกรรมอะไรก็ตามที่ต้องการได้รับความช่วยเหลือได้รับความเมตตาเนี่ยทำเลยค่ะคุณผู้ชมจะได้รับความสำเร็จแล้วก็ได้รับความเมตตาและเป็นที่รักของทุกๆคนนะคะฤกษ์งามยามดีประจำสัปดาห์นี้มีสองวันแล้วในช่วงหน้าคุณผู้ชมก็พลาดไม่ได้ค่ะกับการที่จะให้แก้วมาพยากรณ์ดวงชะตานะคะในช่วงหน้านะคะคุณผู้ชมสามารถโทรศัพท์นะคะเข้ามาให้แก้วพยากรณ์ดวงชะตาได้ที่หมายเลข ศูนย์ สอง เก้า สาม สี่ เก้า ห้า หก หนึ่ง สอง นะคะหรือว่าจะส่งเป็น เอส เอ็ม เอส ก็ได้ค่ะโดยการที่พิมพ์ V นะคะเว้นวรรคตามด้วยวันเดือนปีเวลาเกิดนะคะชื่อแล้วก็บอกเพศด้วย แล้วก็หนึ่งคำถามที่คุณอยากรู้ค่ะส่งเข้ามาที่สี่ แปด สาม แปด สาม เจ็ด เจ็ด นะคะเดี๋ยวขอย้อนไปถึงเรื่องฤกษ์งามยามดีเมื่อสักครู่นี้นะคะสำหรับข้อมูลฤกษ์งามยามดีที่แก้วนำมานะคะนำมาจากหนังสือปฏิทินโหรค่ะปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะของสถาบันพยากรศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฤกษ์งามยามดีทั่วๆไปนะคะหรือว่าเรื่องของสุดยอดดวงฤกษ์หรือว่าเรื่องของพิธีของเงินจากพระจันทร์นะคะก็นำมาจากข้อมูลของหนังสือปฏิทินโหรเล่มนี้นี่แหละค่ะตอนนี้นะคะ ก็มีกำลังจะสิ้นปีแล้วถึงแม้กำลังจะสิ้นปีเนี่ยคุณผู้ชมก็สามารถที่จะใช้ประโยชน์จากหนังสือเล่มนี้ได้อยู่หรือถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมต้องการหนังสือเล่มนี้ไปเป็นคู่มือสำหรับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะก็มีด้วยเหมือนกันคุณผู้ชมติดต่อสอบถามได้โดยตรงที่สถาบันพยากรศาสตร์นะคะที่หมายเลข ศูนย์ สอง เก้า สาม แปด สอง หนึ่ง หนึ่ง ห้า หก ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง ห้า เก้า สอง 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 นะคะแล้วช่วงหน้าบอกไปแล้วใครจะพยากรณ์สดโทรเข้ามาที่เบอร์ไหนหรือจะส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามาเนี่ยจะส่งมาที่เบอร์อะไรบอกไปแล้วนะคะคุณผู้ชมที่อยู่หน้าเครื่องโทรศัพท์โทรเข้ามาได้เลยตอนนี้ส่วนช่วงสุดท้ายของรายการช่วงฟันธงมหาเศรษฐีเคล็ดมงคลดีๆเพียบเลยค่ะพิธีกิจกรรมบุญดีๆเพียบเลยทั้งการถวายเทียนพรรษาพิธีสลากพัดนะคะหรือสลากย้อมหนึ่งเดียวในโลกรายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามได้ในช่วงสุดท้ายของรายการช่วงนี้แก้วพักสักครู่นะคะติดตามในช่วงหน้าฟันธง ดอท คอม ค่ะ